สวัสดีครับเที่ยงสิบห้านาทีของวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อันนี้ผมไปดูพระซุ้มกอมีกูใว้ไม่จน พระซุ้มกอนี่เป็นกูวัดฤาษีครับเอ่อ เป็นกูวัดฤาษีเนื้อดินแก่ว่านทรงอาภรณ์อ่าถ้าบางคลิปบางครั้งผมจะผมจะแชร์คลิปผ่าน Facebook เนี่ย เออถ้าใครถ้าเพื่อนๆคนไหนมีมีกล้องดูพระนะเราก็จะสามารถดูได้นะครับเวลาเวลาเวลาที่ผมแชร์เนี่ยเอ่อเนื้อหาที่เราเห็นนี้มันเป็นกล้องโทรศัพท์ทั่วไปทั่วไปมันไม่ได้มีการซูมขยายอะไร แต่ถ้าเราถือกล้องอยู่ถ้าเราดูตามเราจะเห็นรายละเอียดมากขึ้นแต่ผมว่าที่ผมเห็นที่ผมทำให้ดูนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะครับ ไม่มีแสงสว่างใดในโลกจะมีแสงสว่างเท่าแสงสว่างแห่งปัญญา ของบางอย่างเราดูแวบเดียวเราก็รู้แล้วครับของแท้ของปลอมของกุเก่าถึงไม่ถึง ควรค่าไม่ควรค่า ก็ไม่ต้องอธิบายกันมากครับอ่าองค์นี้องค์นี้ผมมูลค่า แปดสิบล้านบาทสวัสดีเพื่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ